สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องปลาหางนกยูงกันนะครับ ซื้อมาจาก TikTok นะ จากร้านค้าออนไลน์นะครับ ส่งไปรษณีย์ครับ น่าจะประมาณ 2 วันถึงนะครับ ตอนนี้นะครับก็เราต้องทำการถ่ายคลิปนะครับ ลองการแกะก่อน ข้างในเป็นปลานะครับ ทั้งหมดตัวนี้ผมซื้อมารวมส่งก็ประมาณ 680 บาทนะครับ แบบไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับ แบบโอนจ่ายนะครับ โอเค นี่โฟมครับ เขากัน นี่ครับ มีเขียนชื่อบอกด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่เก่งเรื่องสายพันธุ์ปลานะครับ เขาจะแพ็คมาแบบนี้นะฮะ นี่เป็นคู่อย่างนี้ครับ อันนี้บลูดราก้อนเวียดนาม นี่บลูดราก้อนเวียดนามครับ ที่มีตัวเมียและตัวผู้นะครับ ค่อยๆแกะ <laughs> อันนี้จะเป็นตัวเมียครับ นี่ไม่ตายฮะ นี่บลูดราก้อนเวียดนามตัวเมีย มาดูตัวผู้ ตัวผู้โอเคโอ้ไม่ตายครับไม่ตาย ให้ดูชัดๆไปเลย เห็นไหมครับบลูดราก้อนเวียดนาม เอาไปลงน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง อ่ะต่อมาครับ จะเป็น Red Dragon นะครับ Red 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 อันนี้นะครับ จะมีตัวเมียตัวผู้นะครับ ว้าว Red Dragon เวียดนาม Red Dragon ไม่รู้มัน Red หรือเปล่านะครับ โอเค ตัวผู้นะครับ Red Dragon เวียดนามนี่ตัวเมียครับ โอ้โห รอดรอด อันนี้รอดครับ ต่อมาแพนด้าครับ น้องแพนด้า เอาเลยครับแพนด้าไปแล้ว โอ้โห น่าสนใจตัวผู้ครับแพนด้า ไปแล้วครับ ตุยแล้ว โอ้ยทำไมเละอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเน่าเลยครับเนี่ย มันตายผิดปกติหรือเปล่าทำไมมันเปื่อยอย่างนี้ครับ ไม่น่าเปื่อยนะ เนี่ย ตายแล้วแพนด้าตัวผู้อ่ะดีที่อัดคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวให้ร้านเคลมให้ใหม่ตัวเมียยังอยู่ไอ้ตัวเมียยังอยู่ครับ เมียแพนด้า โอ้ยเสียดายเสียดายจังอ่ะต่อมา อะไรเนี่ยบลูอะไรไม่รู้อันนี้ตัวเมียครับ โอ้โห สวยงามHB บูผู้ลุ้นครับอ๋ออยู่ครับอยู่โอเค เอาลงอ่างกัน แล้วก็คู่สุดท้ายครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทักซิโดโคย ทักซิโดโคย โอ้ สวยนะ สวย ยังอยู่ อันนี้ตัวผู้ครับ มาลุ้นตัวเมีย ตัวเมียยังอยู่ครับ โอ้ย ได้แล้ว สรุปแล้วตายตัวหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ตาย เสียดายมากเลย ดูดิ เน่าเลย แพนด้าตัวผู้นะครับ ผมก็เอาลงอ่างแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะ